คุณแม่เป็นโรคคอพอกโต และก็ไทรอยด์อักเสบ รู้สึกว่าแม่จะเป็นมาประมาณ สิบยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เป็นคอแห้งๆ แล้วก็ทานข้าวไม่ได้ จะผอม คุณแม่บอกว่าไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคคอพอกแบบนี้ มันยังไม่ถึงขั้นที่จะมาผ่าตัดหรืออะไร คุณแม่ก็ไปหาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้น นอนมันก็ไม่ค่อยหลับ ทานก็ไม่ค่อยได้
ค่ะ
ไม่มีเรี่ยวแรง พอมาเจอผลิตภัณฑ์นี้ก็โอเค ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
ก็ใช้ตลอดเลย
คุณแม่นี่ทานไปกี่กระปุกคะถึงรู้สึกว่าเออคุณแม่มีอาการที่ดีขึ้น
รู้สึกว่าประมาณกระปุก
กระปุก
กระปุกแล้วก็เห็นผล
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานอาการคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
อาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่าคุณแม่ทานข้าวได้เยอะขึ้น
อืม
อาการเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย สุขภาพก็ดีขึ้น
แล้วก้อนที่คอเป็นยังไงคะ
ตอนที่คอก็ลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
ถึงเท่าปัจจุบันนี้เหลือ
ตอนนี้เป็นยังไงคะตอนนี้
เหลืออยู่แต่ไม่เยอะไม่ใหญ่ดีใจค่ะ ที่มาเจอผลิตภัณฑ์นี้ให้คุณแม่ อยากจะฝากว่าถ้ามีอาการแบบนี้ก็มาทดลองใช้อันนี้จะดีกว่าค่ะ ลองมาลองดูเราจะรู้ว่ามันดีจริงๆค่ะ จากประสบการณ์จริงที่ใช้มานะคะ
ที่คุณแม่ เต็มสิบคะแนนคุณครูให้กี่คะแนนดีคะ
ให้สิบคะแนนเลยค่ะ
อ่าดีมากเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Ucore ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ